أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، أفضل الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته المهتدين المبشرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ربنا زدنا علما وعلمنا فهما وارزقنا تأويلا. اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، فقد قال الإمام الرملي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. ชารัต ข้อที่หนึ่งเราหยุดไปสักเดือนได้เลยนะวะเล่มนี้ เหมือนที่เคยบอกว่าหนังสือเล่มนี้ก็คือเป็นหนังสือที่ว่าด้วย ชารัตของการละหมาดญะมาอะห์นะ มี26ชารัตนะและก็คุณสมบัติบางประการนะเป็นหนังสือเล่มเล็ก ชารัตข้อที่หนึ่งของท่านอิหม่ามรอมลีนะของท่านอิหม่ามรอมลีผู้เป็นป้า อิหม่ามรอมลีบอกว่าฟัลอาวลุมินัชชูรูติ ข้อแรกจากบรรดาชารัตนะทั้ง26ข้อ นะของการที่ว่า จะละหมาดซอนะของผู้ที่ว่าเป็นอิหมัมนั่น ก็คืออัลอักลุ นะจะต้องมีสติปัญญา ดังนั้นอัฟรว่า ฟะลาตะซิฮุอิมามะตุมัจญูนิน นะดังนั้นจึงไม่ซอ ที่จะเป็นอิหมัมนะของผู้ที่เป็นบา แต่เดี๋ยวรายละเอียดอย่างข้างหลังเราอ่านข้างบนให้หมดก่อน วัลมุกมาอะลัยฮิ อะไรก็คนที่ มุกมาอะลัยมันแปลว่า คนเป็นลมตรงนี้ก็คืออาจจะไม่ถึงกันเป็นลมหมดสติทางเพศ นะอาจจะสลึมสลือนะอะไรแบบนั้น นะก็ไม่ซ้อมมากันแต่จะเป็นอิหมัม วัสสุกรอนีและก็คนที่กำลังมึนนะกำลังเมาอยู่ อันนี้เกี่ยวข้องกับสติปัญญาทั้งหมดนะ วะลาศอลาตุฮุม และไม่ยั้งของพวกเขาเองก็ใช้การไม่ได้เช่นเดียวกันวะลาไอวะลาตะซิฮะ วะลาตะซิฮุศอลาตุฮุม นะมาเล่รายละเอียด ชาร์ตเงื่อนไขข้อที่หนึ่งเนี่ยก็บอกว่านะก็คือผู้ที่นำละหมาดจะต้องมีสติปัญญาครบสมบูรณ์ 100% อันคำว่าอัลอักลุไออัลอักลุลกามิล ซึ่งที่นี้ก็บอกว่าไม่ซอ ตัสฟะลาตะซิฮุอิมามะตุลมัจนูนี นะการเป็นอิหม่ามของคนที่เป็นบา เพราะอะไรล่ะเพราะว่า นะคนที่เป็นบาสติปัญญาของมันเนี่ยหายไป นะสติปัญญาที่เคยมีเนี่ยหายไปเลข20อาข้างหลังเขาบอกว่า อิซ อันนี้อิลลัตติลาตะซิฮูสาเหตุอะไรที่ไม่ซอล่ะอิซลายุตัดดุบิศอลาติฮิ เพราะว่าการละหมาดของมันเองเนี่ยเขาไม่นับ นะและนับภาษาอะไรแต่จะไปนำเพื่อนนะตัวของมันเองเนี่ยเขาไม่นับที่ละหมาดของมัน เมื่อละหมาดของมันเขาไม่นับก็ไม่สามารถแบกรับคนอื่นได้ นะเพราะว่าอิหมัมเนี่ยจะต้องแบกรับสามารถแบกรับได้ แต่ว่านะเราเคยได้ยินก็คือ ในเรื่องของการสุญูดซะฮวี นะการสุญูดซะฮวีเนี่ย อันเนื่องมาจากหลายๆสาเหตุที่เข้าใจกันง่ายที่สุดก็คือการที่มีการหลงลืมเกิดขึ้นในการละหมาดเพราะซะฮวีแปลว่าการหลงลืม จึงถ้าหากว่านะคนที่เป็นอิหมัมหลงลืมนะสุนัตให้สุญูดซะฮวี แต่ถ้าคนที่เป็นมะมุมหลงลืม ซึ่งการหลงลืมเกิดขึ้นในขณะที่ตามอิหมัมอยู่เนี่ย นะไม่สุนัตให้สุญูดซะฮวีเพราะอะไรนะหนังสือก็จะใช้คำว่ายะตะฮัมมะลูฮูอันฮุลอิมาม นะก็คืออิหมัมจะแบกรับ นะอิหมัมแบกรับ นั่น ดังนั้นการที่อิหมัมจะสามารถแบกรับได้อิหมัมเองก็จะต้องไม่ยั้งของตัวเองซอ นะก่อนที่ไปแบกรับผู้อื่นนะตัวเองต้องซอการที่จะซอส่วนหนึ่งมาจากเงื่อนไขข้อที่หนึ่งในวันนี้ก็คือมีสติปัญญาสมบูรณ์ 100% นะไม่ใช่99หรือ 99.5 นะต้อง 100% ถึงที่นี่เนี่ยนะอัม นะลากิน ลากานะละฮูฮาละตุจุนูนินวะฮาละตุอิฟากะติน นะเขาบอกว่าถ้าหากสมมุติเราสมมุติว่า กานะละฮูนะสำหรับอิหมัมคนนี้เนี่ย ฮาลาตุจูนูนิน นะมันมีสภาพที่เป็นบ้าอยู่ด้วย วะฮาลาตุอิฟากอตินและมีสภาพ ที่หายจากการเป็นบ้าอยู่ด้วยหมายความว่าเป็นคือ นะหมายความว่าอัลมัจญูนหรือว่าผู้ที่เป็นบ้าเนี่ยมี สองกรณีสองประเภท นะอัลมัจญูนอัลมุงกอติอคนที่เป็นหายหายนะเป็นบางที่ก็เป็นบ้าบางที่ก็หาย และก็อัลมัจญูนอัลมุสตามิรคนที่เป็นบ้าตลอดกาล นะ คนที่เป็นบ้าตลอดกาลในนั้นเราเห็นกันชัดนะชอบเดินกลางนุ่นอะไรประมาณนั้น ส่วนคนที่เป็นหายหายไอ้นี่ยังไม่หละยังนะบางครั้งแรงโรฟัง แต่พอบางที่แรงไม่รู้ฟังอาจจะแรงคนเดียวอยู่มั้งมันเป็นหายหายบางที่ก็บ้า นะภาวะสติปัญญาหลุดหายไป การที่สติปัญญาหลุดหายไปอาจจะเกิดจากแรงกระตุ้นอันเนื่องมาจากความโกรธนะ พอโกรธจนกระทั่งสุดขีดปั๊บสติปัญญาหายไปเล้งไม่รู้ฟัง นะเป็นตัวกระตุ้น แต่พอบางที่ก็เล้งรู้ฟังดีนะสนทนาตัวตอบได้นั่นก็เรียกว่าอัลมัจญูนอันมุงกอตินะคนที่เป็นหายหาย จึงไอ้คนประเภทนี้มีไหมมี ดังนั้นในด้านฟิกเนี่ยนะมันจะมีเขาเรียกว่าอะฮลียะห์อัลวูญูบอะฮลียะตุลอาดะหมายถึงภาระความรับผิดชอบ นะคนหนึ่งๆเนี่ยที่สามารถแบกรับภาระความรับผิดชอบได้ก็คือจะต้องอาเกณฑ์กับบาลีกนะซึ่งก็เรียกว่า มุกัลลัฟ มุกัลลัฟหรือไม่เป็นอาเกณฑ์หรือบาลีกหรือไม่ นะบาลีกนี่เข้าอยู่แล้วนะก็คือบรรลุศาสนภาวะแต่ว่าอาเกณฑ์เนี่ยนะบางที่สติปัญญามาครบนะกลายเป็นคนปกติทั่วไป แต่ในบางครั้งเนี่ยนะสติปัญญาไม่ครบนะเหลืออยู่99นะก็เลยอาจจะเป็นบาอ่อนๆอันก็เรียกว่านะบาบาหายหายถึง ถ้าหากว่าสติปัญญาครบ อะฮลียะตุลวูญูบหรือว่าเขาเรียกว่าภาระความรับผิดชอบเต็มเปี่ยม นะแต่เมื่อไรก็แล้วแต่เทวสติปัญญาหายไปไม่ครบไอ้นั้นภาระความรับผิดชอบนั้นอาจจะไม่เต็มสักเท่าไหร่ ก็เลยนะเป็นเทมาของมัสอะละห์ในข้อนี้ ว่าถ้าหากว่าเราสมมติว่าคนหนึ่งๆเนี่ยเคยเป็นคนที่มีความรู้มาก่อน นะอาจจะนะคุบไปทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้กระทบกระเทือนสมอง นะจนกระทั่งมีเป็นบามังหายมังบามังหายมัง นะหรือมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดทำให้สมองนะมีปัญหา บางที่ก็บาบางเวลาก็หาย นะถึงเราไม่รู้ตอนไหนหายตอนไหนบานะ ถึงอาจจะมาเป็นอิหมัม นั่นมัสอะละห์หนึ่ง เอาฮาละติอิสลามินวะฮาละติริดดะตินอันนี้ไกลออกไปสักอีกก็คือคนหนึ่งเนี่ย นะมีสภาพ บางที่ก็ตกมุตตัดนะบางที่ก็เป็นอิสลามลบเหมือนเดิมนะ ว่าคนคนนี้อาจจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ต้องมุตตัดแข็งนะวัลอียาซะบิลละห์ และก็มันรู้วิธีการเข้าลบกับเข้าลบถึงเราไม่รู้ว่าตอนที่มาเป็นอิหมัมเนี่ย นะอยู่ในสภาพในข่าวเค้กลบแล้วหรือไม่อันนี้มัสอะละห์นี้ไกลออกไปสักอีกมัสอะละห์แรกนี่อาจจะเกิดขึ้นได้มากกว่า จึงที่นี่เนี่ย วักตะดาบิฮิ นะก็เลยไปตาม นะคนที่เป็นอิหมัมที่มีสภาพแบบนี้ ที่นี่วาวุลฮานวะวะลัมยะดรีฟีอัยฮาละตินศ็อลลาไออัลอิหม่าม แต่เราไม่อาจทราบได้ว่าอิหมัมขณะที่กำลังละหมาดเป็นอิหมัมอยู่เนี่ยอยู่ในสภาพไหนหมายความว่าอีกำลังบาอยู่หรือไม่ หรือว่าหายอยู่ในสภาพที่หายเพราะมันเป็นหายซึ่งเราไม่รู้ว่าอยู่ในสภาพไหน นะเพราะบากับบาไม่แรง ฮาฟะลาอิอาดะตะอะลัยฮิไออะลัลมะมูมิ นะดังนั้นไม่วาญิบต้องไม่ยังไม่สำหรับมะมุมเพราะเราไม่สามารถรู้ได้และก็ไม่จำเป็นต้องไปสืบเสาะเพราะมันเป็นสิ่งที่มัคฟีนะก็คือเป็นสิ่งที่ซ่อนเร้น ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ซอเหตุนะอิสลามไม่ได้บังคับให้เราต้องไปสืบเสาะแสวงหาความจริงณตรงนั้น นอกจากสำหรับสิ่งที่ซอเหตุขึ้นมาเช่นนายิสนะเห็นนายิสติดอยู่อะไรปนี้ก็คือ เขาเรียกอัลฮุกมุบิซซอวาฮิรนะให้เราฮุกุมไปตามซอฮิร แต่ทั้งนี้ละทั้งนั้นถึงแม้ว่าไม่วาญิบจะต้องอิอาดะห์หรือว่าไม่ยังไม่สักที่ก็ตามลากินยุสตะฮับบุ นะแต่ว่า ก็สุนัตอายุสตะฮับบุลอิอาดะห์นะสุนัตให้อิอาดะห์ นะสุนัตให้ อะไรล่ะไม่ยังไม่ กอละฮูฟิรเราดะห์อิหม่ามนะวะวีคนเลงแบบนี้ อิหม่ามนะวะวีเลงในหนังสืออัรเราดะห์ ซึ่ง นะประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าคนที่เป็นบ้าเป็นหาย นะ ก็ในลักษณะที่ว่าหายเนี่ย คุณสมบัติครบสามารถเป็นอิหมัมได้ แต่ในตอนไหนก็ตามที่ความบ้าเนี่ยลบมาแล้ว คุณสมบัติการเป็นอิหมัมเนี่ยนะไม่พร้อมที่จะเป็นไม่ได้เช่นเดียวกันถ้าว่าเราเอาคนคนนี้ไปเลี้ยงในบทอื่นก็คือบทของมุอามาลาตการซื้อขายหรือว่าบทของมุนากะฮาตก็คือการแต่งงาน นะก็หมายถึงว่าคนนี้เนี่ยถ้าหากว่ามันไปซื้อของก็ไปทำธุรกรรมซื้อขาย หรือไปทำธุรกรรมชาวซื้อถ้าหากว่าการทำธุรกรรมของมันเกิดขึ้นในสภาวะที่มันกำลังเป็นบ้าธุรกรรมนั้นใช้การไม่ได้ แต่ถ้าหากว่ามันไปทำธุรกรรมในสภาวะที่มันหายจากการเป็นบ้าปกติทั่วไปเพราะมันเป็นหายธุรกรรมนั้นถือว่าใช้ได้ เช่นเดียวกันถ้าว่าเราไปเล่งในเรื่องของวิลายะห์หรือว่าการเป็นผู้ปกครองในเรื่องของมุนากะฮาตนะก็คือการนิกะห์ ถ้าหากว่ามันไปเป็นวาลีนะในสภาวะที่ว่าสติปัญญาของมันสมบูรณ์อยู่ การนิกะห์ก็ซอแต่เมื่อไรก็ตามแต่ว่ามันไปเป็นวาลีในสภาวะที่สติปัญญาของมันไม่ค่อยครบเท่าไรก็คือเป็นบ้าอ่อนๆ การอากาศนิกะห์ก็ไม่ซอนั่นคือทำนองเดียวกันก็เรียกอะห์ลียะห์นะความมีคุณสมบัติของมัน นะถัดไปจากนั้นนะก็บอกไม่ซอที่จะเป็นอิหมัมนะคนที่เป็นบ้า วัลมุกมาอะลัยฮินะและก็คนที่ เป็นลมหรือว่าคนที่นะ อะไรล่ะ มึนๆนะติดสาที่เป็นลมนะสติปัญญาเนี่ยมาไม่ครบแล้วไม่ได้เป็นบ้าแต่ว่าอีเป็นลม นะ เพราะอะไรล่ะเขาบอกข้างหลังลีอันนะฮูนาวอุมมินัลจุนูนนะเพราะว่าการเป็นลมเนี่ยมันเป็นพี่น้องกันนะกับความเป็นบ้าบ้าเนี่ยมันเป็นภาวะของสติปัญญาหายไป การเป็นลมก็เหมือนกันภาวะของสติปัญญาเนี่ยหายไปเหมือนกันแต่กลับลบโอกาสในการกลับลบเนี่ย นะมาพร้อมกับความรู้สึกตัวนั่นคือการเป็นลม แต่ว่าการเป็นบ้าเนี่ยโอกาสในการกลับลบมากก็คือ มันอยากจะอิดนะ มันลึกแบบว่าการเป็นลมสักอีก ตัดไปจากนั้นวัสสุกรอนีข้างบนนะก็บอกไม่ซ้อนะที่จะเป็นอิหมัมคนที่มึนเมา นะไม่ว่าจะเมาด้วยเพราะสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ นะสาเหตุที่ทำให้มึนเมาเป็นสาเหตุที่ฮาลาล ไม่ได้เป็นบาปนะเช่นกุบไปกินผลไม้อะไรเข้าไปที่มันเมา นะกินลูกแตงนะแต่ก็เพิ่งฉีดยาสมมติว่าไปถึงก็เมา นะเป็นอิหมัมก็ไม่ซ้อเพราะกำลังเมาอยู่อันความเมาเกิดขึ้นจากสาเหตุที่ไม่ได้ฮารามเพราะไม่ได้รู้ หรือว่าเกิดขึ้นจากสาเหตุที่ฮารามเพราะไปกินสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นเครื่องดื่มที่ทำให้มึนเมา นะกินเหล้ากินน้ำต้มหรือว่ากินอะไรที่มันมึนเมา อะไรก็มาเป็นอิหมัมมายังไม่ซอเพราะสติปัญญาไม่ครบ นะแต่ว่ามึนเมา เลข27ข้างล่างเขาบอกว่ากะซาลิกะเช่นนั้นแหละลิซาวาลิอักลิฮิบิสสุกกะริ นะเพราะว่าสติปัญญาเนี่ยหายไปเนื่องจากความเมา นะพอเมาปั๊บสติปัญญาลดลงก็เลยก็บอกว่าไม่อนุญาตให้ขับขี่เพราะสติปัญญาไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ เพราะอะไรล่ะลิเกาลิฮิตะอาลาเพราะดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในซูเราะห์อันนิสาอายะห์ที่43อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่า ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูลาตักรบุศศอลาตะวะอันตุมสุการอฮัตตาตะละมูมาตะกูลูน อัลลอฮฺบอกโอ้บรรดาศรัทธาชนคนอีมานทั้งหลาย ลาตักรบุศศอลาตะพวกท่านทั้งหลายอย่าได้เข้าใกล้การละหมาด อัลลอฮฺบอกอย่าเข้าแก่การไม่ยั้งเด็ดขาดเราไม่ได้เลี้ยงถึงไม่ยั้ง นะอัลลอฮฺอย่าเข้าแก่ไม่ยั้งนะไม่ต้องไปเลี้ยงถึงตัวไม่ยั้งแหละอันนี้คือเป็นการห้ามเด็ดขาด ว่าอันตุมสุการอว่าวนหันในสภาพที่พวกท่านเนี่ยมึนเมา นะฮะว่าสติปัญญากำลังมึนเมาอยู่นะอย่าได้เข้าสู่การละหมาด ฮัตตาตะละมูมาตะกูลูนจนกระทั่งพวกท่านจะได้รู้แน่ชัดกับสิ่งที่พวกท่านกำลังเลงอยู่ อายัดนี้สบับนุซูลมูลเหตุแห่งการพระราชทานอัลกุรอานก็คือซูเราะห์กุลยาอัยยูฮัลกาฟิรูน นะชาวมักกะฮ์ เหมือนที่เคยบอกว่า อัตตัชรีอะห์นะหรือว่าการบัญญัติการบทบัญญัติที่ว่าด้วยเรื่องของการห้ามเหล้าเนี่ยมันเป็นอัตตะดัรรุจตะดัรรุจหมายถึงค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะค่อยๆห้ามทีละอีดทีละขั้นทีละขั้นแรกๆอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่า นะ อะไรล่ะมีประโยชน์น้อยเหล้าเนี่ยมีประโยชน์น้อยเช่นเอาไปรักษาโรคอะไรแบบนั้นได้ หลังจากนั้นอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าวะลาตักรบุศศอลาพวกท่านทั้งหลายอย่าได้เข้าใกล้การละหมาดในสภาพที่พวกท่านกำลังมึนเมาตอนนั้นอัลลอฮฺไม่ได้ห้ามที่ไม่ได้ห้ามเด็ดขาดบอกว่าไม่สมควรหรอก พอหลังจากนั้นอัลลอฮฺห้ามเด็ดขาดในลำดับที่3ก็คืออัลลอฮฺบอกฟะฮัลอันตุมมุนตะฮูนพวกท่านทั้งหลายที่หยุดหรือไม่ พอซอฮาบะห์นะทราบว่าอัลลอฮฺห้ามเด็ดขาดในระดับขั้นที่3นะก็เลยเทลาวทั้งเมืองมะดีนะห์เต็มไปด้วยกับน้ำที่เจิงนองก็คือน้ำลาว ถึงในตอนที่2หรือว่าใน ช่วงที่2ก็คือช่วงของอายัดนี้ ในสภาพที่บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยนะเมากินแล้วก็เมาพอเมาปั๊บไปไม่ยัง พอไปไม่ยังปั๊บไปอ่านซูเราะห์กุลยาอัยยูฮัลกาฟิรูนลาอะบุดุมาตะบุดูนวะลาอันตุมอาบิดูนมาอะบุดวะลาอะนะอาบิดุมมาอะบัตตุมวะลาอันตุมอาบิดูนมาอะบุดวะลาอันตุมอาบิดูนมาอ่านซ้ำอยู่ปะนั้นวะลาอะนะอาบิดุมมาอะบัตตุมวะลาอันตุมอาบิดูนมาอะบุดจบเทหาเทลงไม่ได้ นะเพราะมันไกลๆกันแล้วตรงนั้น อัลลอฮ์จึงบอกว่านะวะลาตักรบุศศอลาพวกท่านทั้งหลายอย่าได้เข้าสู่การละหมาดก่อนในสภาพที่พวกท่านกำลังมึนเมาให้สางเมาเสียก่อน ฮัตตาตะละมูมาตะกูลูนจนกระทั่งพวกท่านจะรู้ก่อนนะว่าสิ่งที่พวกท่านกำลังเลงกำลังอ่านอยู่เนี่ยหมายความว่าพรือเพราะพอเมาแล้วสติสตังมันไม่อยู่กับตัว นะอัลลอฮ์ก็เลยห้าม นะห้ามไม่ยังในสภาพที่เมา ข้างบนบอกว่า ข้างล่างไม่หมดที่ ومثله كل من شرب دواء مجننا حتى زال عقله ومثله เช่นเดียวกันนะ كل من شرب นะทุกๆคนที่ดื่ม ดาวาอันมุญันนินัน ยาที่ทำให้ อะไรล่ะมุญันนินันมันแปลว่าทำให้สติปัญญาเนี่ยหายไปทำให้เป็นบ้าตรงนี้หมายถึงทำให้มึนทำให้เมานั่นแหละก็คือเช่นยาแก้ไอ นะไอ ไม่รู้ที่ไอพื้นแล้วไอหลายวันแล้วเด็กๆหมอจัดยา อะไรล่ะยาเบาบางมา ยา ไม่แรง นะไม่หายไปหาหมอไม่ลาวหมอจัดยาตัวแรงมาให้พ่อกินก็ไปปั๊บเมา ไอ้นี่ก็ไม่สมควรที่จะไม่ยั้งก่อนเพราะกำลังเมาอยู่ให้มันสร้างเมาก่อนเมาจากยาแก้ไอตรงนั้น ฮัตตาซาลาอักลูฮู จนกระทั่งมันทำให้สติปัญญาเนี่ยหายไปไม่ครบถ้วนไม่สมบูรณ์ ข้างบนวะลาศอลาตุฮุม ตอบที่ฟะลาตะซิฮุลอิมามะห์ดังนั้นคนที่กล่าวมาทั้งหมดพอเราแลงในเรื่องที่ว่าด้วยเรื่องของอากายเนี่ย นะไม่ซ้อสำหรับคนที่ไม่มีสติปัญญา นะหรือว่าสติปัญญาไม่ครบมันครอบคลุมถึงคนที่เป็นบ้าครอบคลุมถึงคนที่เป็นลมครอบคลุมถึงคนที่เมาสามคนนี้แหละอาไม่อื่นแล้ว วะลาศอลาตุฮุม และเช่นเดียวกันไม่ซ้อการละหมาดของพวกเขาเราอาจจะมีคำถามเกิดขึ้นว่าถ้าเขานำเพื่อนไม่ได้แล้วไม่ยังของเขาซ้อไม่ละนะก็บอกว่าวะลาศอลาตุฮุมการละหมาดของพวกเขาก็เช่นเดียวกันนะไม่ซ้อเช่นเดียวกัน สาเหตุอะไรล่ะเลข28ข้างล่างลิอาดามิซิฮะตินิยะติฮิมเพราะว่าการเนียดของพวกเขานั้นมันไม่ซ้อ นะเนียดมันตีซ้อหรือละเพราะว่าสติปัญญามันไม่ครบนะคนเป็นบ้าเนียดไม่ซ้อ การไม่ยังของเขาไม่ซ้อดังนั้น การไม่ยังของเขาเองไม่ซ้อเขาไม่สามารถที่จะไปรับผิดชอบละหมาดของมะมุมไปแบกรับฟาติฮะห์ของมะมุมไม่ได้มะมุมที่เป็นมัสบุก นะดังนั้นคนเป็นบ้าคนเป็นลมนะและก็คนมึนเมา สติปัญญาของเขาบกพร่องนะจึงไม่ซ้อที่จะละหมาดและไม่ซ้อที่จะเป็นอิหมัมนะอันนั้นคือชะรัตนะข้อที่หนึ่ง ต่อไป วัสซานีอัลอิสลามุฟะลาตะซิฮุอิมามะตุลกาฟิริลมุอลินีวะกะซัลมุคฟีฟิลอะศะฮิวัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะลาวะอะละมุบิศศอวาบ